Hundreds on hundreds, money on money, keeping it coming, I'm keeping it coming. I just put some ice on my baby. Don't care no about no price for my baby. We gon' fuck all night, you drive me crazy. We gon' fuck all night, you drive me crazy. Oh, you chocolate just how I like it. Promise I won't bite it. I see you get excited when I put this tip inside it. I like the way you write it. Ice on me, it look like siren, just like 5-0. I got 5-0, just like domino. I put the bitch, I put her out, I tell her domino. You know it's time to go. Pull up on Bourbon, I might drop the top. Ooh, my bitch ain't no barber, she a chocolate drop. Ooh, got a lot of money on me.
สวัสดีครับท่านผู้ติดตามนะครับ CFMOTO Thailand นะครับ ATV UTV Buggy นะครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าตัว Z1000R เนี่ย มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับจากตัวเจนเก่านะครับ มาดูสิ่งแรกก่อนเลยครับอย่างแรกเลยนะครับที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับจากตัวรุ่นเก่าก็คือ ตัวดันโคลงนะครับ ตัวกันโคลงด้านหน้านะครับผม ซึ่งรุ่นเก่าจะไม่มีนะครับตัวกันโคลงด้านหน้าแล้วก็ตัวปีกนกนะครับด้านหน้านะครับเพิ่มขนาดความยาวเพิ่มเติมขึ้นมา จากรุ่นเก่านะครับ ตัวโช้คนะครับ เป็นโช้คตัวใหม่เลยนะครับสามารถปรับได้2ระบบนะครับผม ไอตัวค่า compression ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาแจงรายละเอียด เบื้องลึกอีกทีนึงนะครับผมในคลิปต่อไปนะครับแล้วก็มาดูด้านหน้าต่อครับด้านหน้า นะครับตัว CFMOTO นะครับ Z1000R Sport เนี่ยให้เป็นตัวสลิงเป็นเชือกนะครับผม ซึ่งตัวเชือกเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะใช้งานได้สะดวกกว่านะครับตัวสลิง หนึ่งสามารถ เวลาเราเก็บหรือรูดสายอะไรพวกนี้ครับค่อนข้างที่จะ safe ปลอดภัยมากกว่าตัวสลิงนะครับไม่มีการหักงออะไรของตัวสลิงเหมือนแบบของสลิงเลยนะครับ มานะครับเรามาดูที่ล้อกันนะครับตัวล้อของ Z1000R Sport เนี่ยให้เป็นล้อ beadlock มาเลยนะครับล้อ beadlock เนี่ยจะช่วยในการ เวลาตัวยางไม่มีลมนะครับหรือยางรั่วนะครับตัวยางจะไม่หลุดขอบนะครับสามารถขี่ใช้งานจนกว่าจะจบเส้นทางได้เลย นะครับผมส่วนรายละเอียดต่อไปนะครับตัวโทนสีนะครับมีมิติเพิ่มนะครับไล่โทนสีขึ้นมา สีสันสวยงามครับ ตัดกัน ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับ ที่ผมเห็นก็คือ ตัวชุด CVT เลยนะครับ มีการปรับเปลี่ยนขนาดให้ service ง่ายขึ้นนะครับในการถอดเช็คระยะหรืออะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายขึ้นนะครับตัวโช้คด้านหลังเหมือนกับตัวด้านหน้าเลยนะครับสามารถปรับได้2ระบบเหมือนกัน ล้อนะครับเป็น beadlock ทั้ง4ล้อเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวด้านท้ายนะครับยังคงเป็นมิติเดิมจากตัวเก่าไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมามากมายนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวท่อไอเสียนะครับ มีการเพิ่มขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ ช่วยให้ ในการรีดแรงม้านะครับ ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผม แล้วก็ ภาพโดยรวมนะครับ ซ้ายขวาก็คือมิติสวยงามตามสไตล์ของ Z1000R Sport อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูด้านในนะครับของตัวรถนะครับ ว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกที่เห็นเลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะจะเป็นลายใหม่โฉมใหม่เลยนะครับ แบบใหม่เลย จะต่างจากตัวเก่านะครับ ตัวเก่าจะ มีขอบปีกด้านข้างขึ้นมานะครับ ผมแต่รุ่นนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งให้สไตล์ในการขับขี่ที่สะดวกสบายสำหรับคนตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวเบาะสามารถเลื่อนนะครับสไลด์หน้าหลังได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่เลย ตัว พวงมาลัยนะครับ มีการตัดครับผมเหมือนทรงสปอร์ตยิ่งขึ้นเข้าไปอีกครับผม แผงควบคุมนะครับ ผมต่างๆก็คือยังคงให้มาครบเหมือนเดิมนะครับ มีเป็นโหมด normal โหมดสปอร์ตนะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ไฟ เป็นตัว overdrive นะครับผม แล้วก็มีพวก ช่อง USB นะครับ แล้วก็ตัวช่องเสียบบุหรี่นะครับ 12 โวลต์นะครับ ปกติมีแต่ ไฟฉุกเฉินนะครับ ระบบเกียร์ก็ ตัวนี้ยังเป็นคงเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับ detail ต่างๆ ส่วนนะครับฝั่งด้านผู้โดยสารนะครับ ผมมีตัวจับนะครับออกแบบมาใหม่นะครับ มี ดีไซน์นะครับ CF Moto โลโก้นะครับ สวยงาม และสามารถนะครับ สามารถปรับดึง ระยะนะครับ เข้าออกได้นะครับ ผมสำหรับตัวนี้นะครับ ต่อมาผมจะพามาดู ความปลอดภัยsecurity นะครับ ผมเพื่อ safe นะครับ ตัวนี้นะครับจะให้เป็นตัว belt นะครับ ล็อกนะครับ ผม3จุดนะครับ ผม นะครับ แข็งแรงครับ safe คนขับค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ผม ทีนี้ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งให้ดูว่า feeling การขึ้นไปนั่งนะครับ ขับนะครับ จะเป็นแบบไหนนะครับ ค่อนข้างที่จะ สบายนะครับ นั่ง ขาไม่งอไม่พับมากครับ ระยะการเหยียบคันเร่งการเบรกก็คือพอดีเลยองศา ระยะการขับขี่นะครับ มุมมอง ตัวนี้สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ตามระยะนะครับ ความสะดวกของแต่ละบุคคลที่ใช้งาน กระจกนะครับ มีซ้ายขวาพร้อมเลย มีตัวจับนะครับ ประตูออกแบบมาก็คือเหมือนเดิมนะครับ ของ CFMOTO กดจากด้านในได้นะครับผม ทีนี้ ที่สวยงามเลยนะครับ ก็คือที่ผมชอบที่สุดเลย คือตัว จอไมค์นะครับ มีมิติมานะครับ เดี๋ยว ลองเข้ามาดูใกล้ๆครับ นะครับ แสงสะท้อนนิดนึง สวยงามครับผมค่อนข้างที่จะบอกรายละเอียดค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับมีบอกแบตนะครับผม ค่าไฟแบตนะครับความร้อนนะครับผมขับ2ขับ4 RPM รอบเครื่องนะครับผม ODO นะครับมีทิปนะครับสามารถกดตั้งได้อะไรได้หมดเลยนะครับผม ฝั่งนี้เป็นน้ำมันนะครับแล้วก็จะมีตัว ไฟนะครับบอกตำแหน่งโชว์เกียร์นะครับเกียร์ N เกียร์ว่างเกียร์ถอยนะครับ นะครับก็คือเนี่ยครับถอยนะครับ park นะครับผม N นะครับ High นะครับแล้วก็ Low นะครับ ส่วนอีกหมวดหนึ่งคือหมวดสปอร์ตนะครับพอกดหมวดสปอร์ตอันนี้คือหมวด normal เนาะ พอหมวดสปอร์ตจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับผม มีลูกเล่นค่อนข้างที่จะ ครบนะครับผมสำหรับ Z1000R Sport ตัวนี้นะครับ ก็นะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับก็ยังไงนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Facebook นะครับ CFMOTO Thailand นะครับ ATV UTV แล้วก็อีกช่องทางก็คือเป็นทาง YouTube นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกนะครับของตัวโช้คนะครับว่าระบบโช้คที่เขาให้มาเนี่ย มันแตกต่างจากโช้ครุ่นเดิมยังไงบ้างนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want.